มาครับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูรถตู้นะครับผมที่สามารถอัพ How Special Work ได้นั่นเองนะเพื่อนๆก็คือเจ้า Vivanite นั่นเองนะเพื่อนๆนะ เป็นรถตู้ที่อัพ How Special Work นะครับแต่ว่าในเกมเป็นคาร์ SUV นั่นเองนะครับค่อนข้างจะสวยงามนะครับก่อนหน้านี้โอ้โหความเร็วมันนี่บอกเลยว่าคืออย่าเรียกว่าความเร็วเรียกว่าไปส่งลูกเรียนดีกว่านะครับคือว่ามันไม่ค่อยแรงอ่ะพูดตรงๆนะครับอัพ How Special Work ได้แล้วเนี่ยมันก็ยังแรงเป็นระดับสุดท้ายของHow Special Work อยู่ดีนะครับผมแบบที่ผมเคยทำคลิปไปให้ดูนะก็แรงไปอันดับที่ 25 ของเกมเลยนะครับสำหรับ How Special Work นะผมว่าค่าตัวมัน1.6 ล้านอะครับก็ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับใน original มาเนี่ยราคาค่าตัวสูงมาก1.6 ล้านนะ กับหน้าตาที่เราได้ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับค่าอัปเกรด How Special Work ก็สักประมาณ 800,000นะครับก็สรุปว่า 2 ล้านกว่าๆเนี่ย ผมว่ามันก็อยู่ในระดับที่ว่าใช้ได้นะครับพอมันอัพแล้วนะหลังจากที่มันอัพนะครับถ้าไม่อัพผมมองว่าไม่คุ้มค่าเลย1.6 ล้านนะไม่คุ้มนะครับแต่ว่าถ้าอัพ How Special Work แล้วผมว่าคุ้มค่าอยู่นะคันนี้ได้ทำแบบมาจากเจ้าโตโยต้าเซียน่านั่นเองนะเพื่อนๆค่อนข้างจะสวยงามนะครับคือในเกมเนี่ยมันมาอยู่ในช่วงหลังๆอยู่นะครับมันก็เลยทำรูปทรงออกมาได้ค่อนข้างจะเหมือนแล้วก็สวยมากนะครับอันนี้ผมแต่งมาเป็นเรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้เป็นรถนั่ง4นะครับน้ำหนักเนี่ย 2,180 กิโลนะเพราะค่อนข้างหนักเลยทีเดียวเป็นขับ4นะครับแล้วก็มีแค่เกียร์เดียวนะครับแต่ว่ารถน่าจะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับน่าจะเป็นแบบกึ่งไฮบริดอะไรประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูของแต่งกันดีกว่านะของแต่งก็แต่งได้หลากหลายอยู่นะครับของแต่งนะครับผมมีประมาณ 23 ชิ้นนะครับผมก็รวมของ How Special Work นะแต่ผมอัปเกรดไปเรียบร้อยนะครับ Armor ใส่ไปเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเบรกนะครับใส่ของ How Special Work นะ แล้วก็ bumper นะครับผมก็ไม่ได้แต่งนะครับ bumper อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แต่งนะครับแล้วก็ bumper หลังก็เช่นกันครับมันเป็นเหมือนพวกกันชนซะมากกว่านะครับแล้วก็ engine ใส่ของ How Special Work นะแล้วก็ท่อนะครับก็ใส่เป็นประมาณนี้นะเป็นทรงเหลี่ยมๆนะครับ ก็ท่อก็ตัวเลือกเยอะอยู่ตัวเลือกเยอะอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นกระจังหน้านะครับผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะผมคงความของเดิมไว้นะครับผมว่ามันสวยแล้ว hood นะครับผมก็ใส่แบบให้มันดูออกแนวประมาณนี้เนี่ยให้มันดูซิ่งๆหน่อยนะครับ แล้วก็แต่ไม่แต่งนะครับแล้วก็ไฟแต่งมาสีแดงนะครับแล้วก็นีออนแต่งมาสีแดงนะครับแล้วก็ลายนะครับก็มีแค่ลายของ How Special Work นะถ้าใครซื้อรถธรรมดามาจะมาแต่งนะครับก็เราจะไม่เห็นลายนะครับต้องอัพ How Special Work ก่อนนะถึงจะเห็นนะ แล้วก็ไอ้กระจกนะครับก็มีประมาณนี้นะกระจกไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับแค่เปลี่ยนสีนั่นเองโหมดนะครับผมก็เป็น Race Plus Mode นะครับ เป็นโหมดเหมือนพวกรถไฟฟ้าเลยนะฮะ แล้วก็ป้ายทะเบียนครับใส่ก็เป็นของเดิมเลยนะฮะแล้วก็สีนะครับผมใส่เป็นสีดำนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น roll bar ข้างในนะเห็นไหม roll bar ข้างในนะครับ ผมก็แต่งไปนะแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบข้างบนนะเป็นเหมือน rack ข้างบนหรือว่าใส่พวกเจ็ตสกีได้นะเนี่ย ก็ของแต่งก็มีลูกเล่นอยู่พอสมควร แล้วก็ skirt นะครับก็ไม่ค่อยเปลี่ยนจากของเดิมสักเท่าไหร่นะ มีที่เหยียบด้วยนะเผื่อใครชอบนะครับมีที่เหยียบขึ้นรถด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็สปอยเลอร์นะครับก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ค่อนข้าง14 อันอะแล้วก็รูปทรงก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับอันหลังๆนะอันแรกๆนี่ดูไม่ค่อยต่างนะครับอันหลังๆผมว่ามันสวยดีนะครับ ก็ใส่เป็นอันนี้นะครับอันที่12/14นะแล้วก็ suspension ครับใส่ของ House Work นะฮะก็ค่อนข้างต่ำลงมาพอสมควรเลย แล้วก็ล้อนะครับผมใส่เป็นล้อเดิมนะครับเป็นล้อสต็อกนะฮะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับเป็นเงาๆแบบนี้ล้อสต็อกเขาผมว่าค่อนข้างจะสวยงามอยู่แล้วแบบเปลี่ยนไปผมก็ไม่รู้จะใส่ล้ออะไรนะ แล้วก็ยางกระสุนนะผมก็ใส่นะครับเป็นเลดพูดนะครับแล้วก็ smoke ไม่ได้แต่งนะครับ แล้วก็ window นะครับก็ไม่ได้แต่งนะฮะจริงๆก็แต่งก็ได้นะเนี่ยผมว่ามันก็เข้ากับรถอยู่นะครับอ่ะใส่ไปแล้ว smoke แล้วกัน โอเคประมาณนี้นะผมสำหรับของแต่งนะฮะ ผมไม่มีเสียงท่อเลยนะครับอันนี้คือเพื่อผมกด spacebar เนี่ยมันฟรีล้อหน้าเลยนะครับถ้าผมกดฟรีล้อมันก็จะฟรีล้อหลังนะ คือแบบโอ้ค่อนข้างเฟี้ยวเฟี้ยวเลยนะผมว่าเฟี้ยวเลยนะครับแต่ว่ามันไม่มีเสียงท่อเลยนะผมแทบไม่ได้ยินอ่ะอันนี้คือไฮบริดหรือแม่งรถไฟฟ้าก็ไม่รู้นะคือผมไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ ผมเหมาะกับการขับไปส่งลูกเหลือเกินนะฮะ <laughs> โอ้แต่แม่งโคตรซิ่งอ่ะผมบอกเลยแม่งโคตรซิ่งนะครับตอนรอบต้นเนี่ยผมว่าเฉยๆนะแต่พอรอบกลางขึ้นมาเนี่ยจะรู้สึกได้ว่ามันเริ่มแรงขึ้นนะครับ รอบปลายเขาทำได้ดีนะเนี่ย ผมว่าเขาทำได้ดีนะครับอันนี้มาข้างในนะโอ้โหข้างในนี่ย้อมแมวจัดนะครับ ไปเอารถคลาสสิกมาใส่หรือยังไงเนี่ย โอ้ ย เฮ้ยผมว่าแรงใช้ได้การควบคุมนะครับไม่แย่นะผมว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเวลาเราเลี้ยวเนี่ยรถมันโยนทั้งคันนะครับดูดิรถมันโยนทั้งคันนะคือแบบมันไม่ได้เลี้ยวแค่ล้อนะมันไปทั้งคันเลยนะ ก็ค่อนข้างจะโอ้โหผมว่ารถแบบนี้นะครับอาจจะขับสนุกนะขับสนุกครับขับใน free mode หรือว่าขับในสนามมาใช้ได้เลยนะครับแต่ข้อเสียคือ ถ้าเราเจอทางแคบมากๆเนี่ยรถที่มันโยนแบบเนี้ยเนี่ย รถที่มันโยนไปทั้งคันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการที่เราไปเล่นทางแคบๆนะครับแต่ถ้าทางมัน4เลนเนี้ยเนี่ย2เลนแบบที่เราเห็นในที่คุณดูผมอยู่เนี่ยมันก็อาจจะไม่มีปัญหานะแต่ถ้าทางมันแบบเป็นเลนสวนขึ้นมาเนี่ยผมว่าคันนี้ค่อนข้างจะลำบากอยู่นะครับเพราะว่าด้วยตัวรถที่ค่อนข้างจะใหญ่อยู่แล้วนะยาวด้วยนะครับแล้วก็บวกกับว่ารถมันโยนอ่ะ จริงๆมีข้อเสียอยู่นะครับแต่ว่าผมชอบนะมันเป็น character ของรถที่เฮ้ยมันค่อนข้างจะดูดีเลยมันค่อนข้างโอเคนะคราวนี้ถ้าอยู่ในสนามเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะตัวตึงเลยแหละตัวตึงของสนามเลยนะครับ ว่าขับดีนะขับดีหุยไม่แย่เลยไม่แย่ไม่แย่แต่ตอนที่ผมลองเอามาขับตอนธรรมดาตอนไม่อัพ How Special Work นะมันโคตรแย่เลยนะคันนี้นะผมไม่ค่อยแนะนำนะครับก็แนะนำให้อัพนะ อัพดีกว่าครับแม่งความเร็วก็พุ่งขึ้นมาจากเดิมโอ้โหเยอะเลยนะครับปกติคันนี้ความเร็วอยู่ที่ 96.93 ไมล์นั่นเองนะ หรือตีเป็นกิโลเมตรเนี่ยอยู่ที่ 156 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นตัวเลขที่กลางๆนะครับไม่ได้น้อยหรือไม่ได้เยอะไปกว่ารถอื่นๆนะแบบว่าก็แบบกลางๆเลย basic มากนะครับหลังจากที่เราแต่งแล้วเนี่ยมันความเร็วมันเพิ่มมานิดเดียวจริงๆนะครับคันนี้ 105.50 ไมล์นะครับค่อนข้างน้อยนะครับหรือตีเป็นกิโลเมตรเนี่ยอยู่ที่ 169.79 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเพื่อนๆก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับพูดตรงๆนะถือว่าน้อยนะครับเป็นคลาส SUV ที่ไม่แรงเลยว่าได้นะอย่าเรียกว่าช้าเรียกไม่แรงก็พอนะผมว่าคันนี้นะเพราะด้วยรูปทรงมันสมควรที่จะไม่แรงแต่ว่ามันตั้งราคาดันแพงไง แต่พอคันนี้อัพ How Special Work ได้นะครับคันนี้ความเร็วอยู่ที่128 ไมล์นะครับหรือ206 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเรามองในมุมว่าเขาเป็น SUV แล้วบวกกับว่าเป็นรถตู้ทรงอย่างเงี้ยแต่ความเร็วคุณเพิ่มมาแบบจากของเดิมนี่เยอะเลยอ่ะแบบ10ประมาณ20ได้เลยนะความเร็วเขาอ่ะเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับปกติไม่ค่อยเห็นนะครับรถที่กระโดดก้าวกระโดดความเร็วมาขนาดนี้นะ โอ้โหแต่รถเป็นทรงนี้อัพ How Special Work ได้ก็ค่อนข้างดีแล้วล่ะผมว่านะค่อนข้างแจ่มเลยนะครับบางคันเนี่ยอย่างคันเนี้ยมันไม่ค่อยแรงนะครับแต่พออัพมาปุ๊บเฮ้ยมันน่าขับขึ้นมานะครับมันทำให้ตัวรถมันดูดีขึ้นมาเลยนะฮะแต่ธรรมดาผมไม่ค่อยแนะนำนะอย่างที่บอกนะครับแนะนำให้อัพไปดีกว่านะครับไม่งั้นแม่งขับลำบากขับแบบไม่ค่อยดีอ่ะผมบอกเลยไม่ค่อยดีอ่ะมันไม่ค่อยแรงด้วยอะไรเงี้ย แต่คันนี้ใช้ได้เลยคันนี้ใช้ได้นะครับ ค่อนข้างชอบนะค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวต้องเอาไปซัดในสนามนะครับเราถึงจะได้รู้ว่าเฮ้ยคันนี้มันดีหรือไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไป test กับรถ SUV คันอื่นๆด้วยนะพยายามเลือกตัว top นะครับผมเพื่อมาแข่งกับคันนี้โดยเฉพาะนะครับเพราะว่าคันนี้ถึงจะบอกว่าคันนี้มันไม่ค่อยแรงแต่ว่าคันนี้มันยังอัพ How Special Work ได้ไงมันน่าจะแรงกว่า SUV บางคันที่วางขายในร้านรีเจนหรือร้านซอเทิร์นนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะลองเอาไปทดสอบกับตัว top ดูนะครับว่าดูซิว่ามันจะไหวไหมมันยังพอสู้ได้ไหมอะไรเงี้ยหลังจากที่มันอัพมาแล้วนะครับกับค่าตัว2ล้านกว่าเนี่ยอ่ะแต่ก่อนไปนะครับผมเดี๋ยวผมบอกคะแนนก่อนแล้วกันนะฮะแบบก่อนที่เราจะไป test นะอันนี้ผม test แค่คนเดียวอยู่นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ผมให้ไปที่ประมาณ9เต็ม10นะครับคือรถมันใช่ผมอาจจะไม่ได้ชอบในเสียงอะไรที่มันไม่มีเลยนะแต่รถมันทำได้ดีนะผมบอกเลยว่าคุณลองมาจับดูเลยเดี๋ยวจะรู้เลยครับว่ามันทำได้ดีเกินคาดนะครับคันนี้นะถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่ากับราคาในความรู้สึกของผมนะค่อนข้างดีคุ้มค่านะครับไม่เสียดายเงินที่ซื้อมานะสำหรับคันนี้นะ โอเคไปเดี๋ยวไป test กันนะครับ มา
สงสารน้องเถอะ
เอาสุดเลยนะเอาสุดเลย
ไข่เขารถแรงจังวะน่ะ
W
เอาเทคเฉยๆ
รถมันก็ทะลุ
อย่างเดียว
ใช่ไหม
ไปนู่นแล้วน่ะ
3 2 1ลุย โอ้โหอืดมันอืดอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นหนังฝันวะ
เอ้า
เฮ้ยทำไมหลังท้ายเลยอะ
เอ้า
กับกูวาร์ปไอ้เหี้ย
ไปละได้แค่
นี่รถหรือเต่าครับ
โน
ต้นวะ
เนี่ย
ได้แค่ต้น
รถหรือเต่าครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกินพี่สอนอยู่อะ
ได้แค่ต้น ได้แค่ต้นจริง
โอ้โห
อื้อหือ
เฮ้ยไม่อืดจัด
ๆพี่ ออกตัวฟังเขา
3
จะเบอร์เหลือไอ้นี่พี่ล็อกรอบบอก
เบิร์ไฟฟ้า
2 1ไป โอ้โห โอ้โหเป็นทุ่งรอบนี้
ได้แค่ต้นเหมือนเดิม ได้แค่ต้นเหมือน
รถไฟฟ้า
ก็เองเป็นไอวาเจนมันเป็น
เดิม
รถไฟฟ้า
ไฟฟ้า
โอ้ยกูวาร์ปไอ้เหี้ย
บอยตาย
เอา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 
ได้
เอา
โอ้เครื่องบินสปอน
ตาไม่เบาเลย
แต่พี่ก็ฟรีล้อไปแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมฟรีล้อกันหมดเลย
อ้าว งั้นฟรีล้อฟรีล้ออ่ะ3 2 1ไป โอ้โหเฮ้ยแต่พอฟรีล้อมันเหมือนจะได้ว่ะเหมือนจะได้
ปาดเว้ย ปาดหมด
แต่ว่าไม่เหมือนว่ะโดนว่ะ
โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวพี่จะมาสกิ
เฮ้ยได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะ ได้อยู่ว่ะ
ไม่ชอบคนปาด
โอ้ อ่ะ3 2 1ไปเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันหย่อนนะทำไมไอ้นั่นมันหย่อนออกไปอ่ะ
รถสามอะไรวะ
อ๋อมันวาร์ปไง
ใครวาร์ป
รถบิว
โอ้ตอนออกแม่งพอๆกับพี่สอนเลย ต้องประมาณรอบปลายๆขึ้นไปถึงจะไหว
ทำไมรู้สึกโดนระเบิดทำไมนี่วะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอเคเต็มตัว 3
กลับมาที่เดิมเนี่ยนะ
ได้พี่2 1ไป โอ้โห NPC โอ้โหโอ้โหก่อนเลย
เฮ้ยใครเยอะมา
โอ้
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษ ตัดกำลังมาแล้วหนึ่ง
เออ
ใครชน
โอ้โห
วางโค้ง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 
เอา
มาพอดี
โอ้โห เฮ้ยรถแม่งรอบยาวๆแม่งได้ว่ะแต่รอบสั้นๆแม่งไม่โอเครอบยาวๆได้อยู่ว่ะ
แลกกันแลกกัน
ไม่ได้สักรอบ
ก็ขอโทษเขาไม่ตั้งใจ
แค่นี้วาร์ปอะไรวะ
ไหนไม่ได้ไหนไม่ได้ไหนไม่ได้
วาร์ปอะไรวะ
เฮ้ยโดนเด็กแล้ว
โอ้ รู้แหละว่าความเร็วอะคนท้ายอยู่แล้วทนให้ช้ากว่าเดิมอีก
โอ้
โหดวะ
ยังแสบ
ขวาขวา
สาจะแถมสักรอบ
รถกอล์ฟไอ้รถกอล์ฟ
เอาไปไหนอะ
มีคนหลุดมีคนหลุดมีคนหลุด เอ้ยฝาจะกินฝา
โอ้ย
รถกอล์ฟอะไรวะแรงเลย ชนนี่
คนไหนวนหน้า
เนี่ยเออเนี่ยวนขวา อ้าวออกออกออกเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยยังไง เหี้ย
เอ้ยเข้ากลางล
เหี้ยขาเหี้ย ตาละทำไม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เลี้ยวแบบสะบัดเลย
เหี้ยโดนขาเหี้ยเหมือนกัน
ำเรียบร้อยฮะ
ไม่ยอมไม่ยอมแก้มือแก้มือ
ออโต้ช็อป
อ่ะ3 2 1ไป
น่าเกลียด น่าเกลียด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห NPC มาก่อนเลย
ก็รู้ใครที่โล
รู้อยู่แล้วอ่ะดิ
เออ
แอบแซงก็แรงน้อยครับ
เออดูตัดหน้าน่าเกลียดจัด
โอ้โหเดี๋ยวตัดหน้าอย่างนั้น ตรงนี้แหละรถคันอย่างใหญ่ตรงนี้แม่งทางอย่างแคบ ตื่นเต้นจัด
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่อุปสรรคเลย
เฮ้ยใช่เปล่า
พี่ติดเรื่องเลี้ยวอย่างเดียว
ติดกระชนเดี๋ยวกระชน
นั่นไง
เฮ้ยอะไรเอ็ม
โอ้โห
ไอ้ข้างหลังนั้นเติมน้ำมันพืชมาเหรอไม่ได้เติมน้ำมัน
ไฟฟ้าฉีดไฟฟ้า
เออ นั่นแหละ
เอาลงเส้นไหนมาเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละเอ้าลงตามทางไปเมื่อกี้มีคนนำแล้วเกมไม่ตามคนที่นำไปวะ
จบแล้ว
เอาไปลวนไปลวน
เรียบร้อย
ไปลวนแต่ไม่เรียกไฟ
ประเทศไทยไงกะจะเลี้ยวตรงนั้นเนี่ย
โอ้ย โอ้โหตามไม่ทันเลยว่า
138อะเดาเลยมาก
โอ้
เอ็มมาแล้วเอ็มมาแล้ว
เอ็มแซงแน่นอนไม่ต้องห่วง
บล็อกไลน์กูต้องบล็อกไลน์แต่วันนี้บล็อกไลน์อย่างเดียว
ไม่ทันว่ะ โอ้ยสองคันหน้าแม่งยิ่งห่างไปเรื่อยๆเลย
แล้วคันหลังอะพี่
คันหลังก็เก่าเลย
ถ้าไม่ติดวันเลี้ยวผิดนะบอกเลย
บอกเลยก็แพ้อีกนะ
เราดูไม่เป็นเองอะ
เมื่อกี้มีสองคนที่นำไปน่ะ เราไม่ตามไปเราจะเข้าซ้ายอะเมื่อกี้
ไหนต่อว่าเอ็ม
ซ้ายเฉยเลย
อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วนึกออกแล้ว ใช่ป่าวะ เอ็มมันใช่ป่าวเอ็ม
มันลงสะพานพอดีทางขวาสุด
ใช่เอ็มไม่ใช่ทางนี้เหรอ
ถูกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ออกขวา
ขวาสุด
ขวาแล้วขวาแล้วชิดซ้ายขวาแล้วเลี้ยวเข้าซ้าย
ขาอย่าช้ายืดเลย
ออกขวาเด้อ
มันใหญ่มัน
เหงาไหม
ไหวมาก
เหงาไหมคันหลังอะ
โอ้
ตายไปไหม
โดนว่ะเมื่อกี้คันที่หนึ่งเหรอ
ผม
โอ้โห
ถามคนที่สุดท้ายดีกว่ามั้ง
ผมที่สอง
ที่สามเลย
กำลังแซงกำลังแซง เกมไม่จบรอก่อน
เฮ้ยพี่สอนมาได้ไงวะโอ้โหเอาไว้ว่ะ ห้าเลย
เราดูหน้ากระจกรถผมก่อน อะไรนะเห็นเลยมั้ย
เฮ้ยมันไม่แตกเลยเหรอพี่
โดนลูกหลงเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ใครยิงมา
อ๋อ ขอแค่อย่าไปชนรถถังก็พอแล้ว
ถ้าคนมีแฮงก้า
มีแฮงก้าก็ดีไป หรือเปล่าหรือเปล่า
แต่ถ้าชนตำรวจก็เท่านั้นแหละ
คนไม่มีสแต็ก
ไปก่อนครับ
ชนไปก่อน เป๋ไปก่อนหนึ่ง
ก่อนไปแล้วไอ้เหี้ย
เป๋ไปก่อนหนึ่งฮะ
ไปก่อนนะครับไปไหนอ่ะ
เอาออปติมัสออปติมัสออปติมัสว่ะ
มาชนบอลแล้วปาดมาหาผมกอบเหลืองผม
ทำไมมาเล่นเนี่ย
โอ้ยใครไม่ไปวางคิววะ
เอ้าไอ้เหี้ยมันโดนพอยไอ้สัส
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
ขออายุแซงนะครับ
วางงานเล็กน้อยอะ
ไอ้สัสไม่เกี่ยวจริงไม่ได้เหรอวะ
ขออนุญาตแซงนะครับ
ไม่รู้ว่าตอนนี้กูขอพันไอ้ค่ายทหารไปก่อนตอนเนี้ย ก่อนที่ขี้จะมา
ใครวางยาว
ต้องนำพวกค่ายทหารก่อนละ
เอ็มไปไหนเอ็ม
เอา
เอ็มไปไหนเอ็ม
เอา
พี่สอน
ขออนุญาตแซงรัวๆนะครับอ้าวโดนแซงแล้วครับ
ไปค่ายทหารก่อนคอยพ้นจากตรงนี้ก่อนไม่อยากเจอขี้
ไหนเข้าแฮงก้าไม่เห็นมีเข้าแฮงก้าเลย
ไปแล้วเว้ยไปแล้ว รอดแล้ว
มีคนเข้าไปแล้วว่าใครวะ
เห็นมวย
เข้าแฮงก้าจริงๆเหรอเนี่ย
เฮ้ยยา
เฮ้ยผมขอ
เรียบร้อยเตรียมตัวติดดาวคนที่ไม่มีแฮงก้าก็3 ดาวนะครับ
ได้อยู่
ตีเลยมั้ง
3 ดาวไม่หวั่นหรอก4 ดาวก็ไม่หวั่น
ขออนุญาตขับรถถังนะครับ
ขอ5 ดาวได้ไหมกำลังหิว
ต้อง5 ดาวเขาถังนะ
ขอใกล้จอได้ไหมครับ
อร่อยเลยทีนี้หายท้องโบแล้ว
หลบไปดิ
เฮ้ยเอาแล้วชนทำไมล่ะพี่รถผมก็ช้าสุดเลยจะชน
อ๋อไอ้เหี้ยมึงเนี่ย
ผมจะโก้
เหลี่ยมทุกวิธีเพื่อชัยชนะ
เพชรเม็ดงามมีนามว่ามิกกี้
ไอ้รถทหารมันตามใครวะเนี่ย
มีใครสักคนที่ไม่มีแฮงก้าหรือเปล่า
คนที่ดาวดิ
หรือเมื่อกี้มีใครไปชนทหารมา
รถก็ต้องแข่งดาวก็ต้องติด
คิดว่าเล่นไอ้นั้นอยู่ LS อะ
ละเยอะเนาะ
เอาเพิ่มสูตรเลยเหรอ
นี่ตำรวจ
อุ้ยเอาพลาดเลยเอา ตามไม่ทันแล้ว
รถก็แข่งดาวก็ติด
เอาพี่ป๋าพลาดเอาเรียบร้อยกูไปเลย เมื่อกี้ ABC วางงานพอดี
ใครอยู่ไม่รู้รถไลออนอะ
อ้าวเขียนแพงพลาดผมเห็นหมุนกับตาจนไม่เห็นกับตา
โดดลงมาเจอบัตร
ตำรวจตั้งด่าน
เฮ้ยโดนชะลอโดนชะลอคนละทีว่ะ
ขออนุญาตแซงรัวๆเลยนะครับ
โคตรเบื่อเลยเกมเนี่ยหมดเกมเนี่ยโคตรเบื่อเลยเนี่ย
ทำไม
เฮ้ยรถตู้แม่งเอาจัดแต่มันล่อๆไปว่ะ
กูต้องมารับขี้ทุกคนเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ปัด
ผมขับมาก็ไม่มีอะไรนะ
แหม
อ้าวพี่เจี๊ยบดูจออยู่
ขี้เต็มหมดเลย
เฮ้ย
เนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอ้แบบเอ้ยมึงหักทำไมเรา
รถชนอีกแล้ว
โอ้
โอ้รถชนอีกแล้ว
บิวติ้ง
หักทำไมเรา
เอาขวาละ
บิวไปนอนเถอะ
ตัวหน่อย
โอ้ยหมุน
เอ้ยเข็นหมุนเข็นหมุน
ไปแล้ว
เข็นไปแล้ว
ไอบีบีหักเหี้ยของมึงเนี่ย
ไหน จ๋าไปไหนกันนี่
สามถ้าบอทเท่าไหร่เนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นไฮเฉย
โอ้โห
ไม่แล้วหลังมันล็อกมาแค่ไฮ
ไม่เยอะเท่าไหร่
บอทอย่างโง่ไอ้เหี้ย
ยาวไอ้เหี้ย
เลี้ยวมาเลี้ยว
เดี๋ยวบอสก็ขออนุญาตเลื่อนนะครับ
จ้า
เอ้ยเอาว่ะโค้งสุดท้ายแล้ววะน้อง
ไปไอ้เหี้ยบอลปัดเลย
กูไม่ยอมโลหรอก
อนุญาตเลื่อนรัวๆเลยนะ
อ้าวเดี๋ยวโค้งสุดท้าย
มันบอดปาดมาก
รถตู้เขาของจริงใครบอกใครดูถูกรถตู้นี่รถตู้ของจริง
ขออนุญาตหมุนนะครับหมุนติ้วอ่ะ
แม่งขับดีกว่าที่คิดแม่งโหแม่งคันอย่างใหญ่แม่งแต่มันดันไม่เทอะทะเว้ย เอาอย่างไงเอาใครจะโหลครับใครจะโหลครับใครจะโหลครับต้องโกงต้องโกง
พี่จะเบียดผมทำไมแล้ว
ต้องโกง
ติดไหน
กินในกินวงในกินวงใน
โอ้โหโอ้โห
สอดไปสอดดิ
พี่ต่ออยู่ไหนวะอ้าวพี่ต่อโหลเหรอ
ตูดบิวบ๊อบตูด เฮ้ยบิวไอเบียดบิวไอเบียด
ไอ้วัดเอ้ย
โอ้แล้วเว้ยโอ้ยเสียเปรียบเพราะไอ้บิวมันเป็นรถไฟฟ้าถ้าออกตัวอย่างเงี้ยแต่เนี่ยโดนเลยกูว่าแล้วโดนแน่โค้งนี้โค้งท้ายแล้วด้วย
สอดก่อนตอนนี้
เร็ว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 ทางตรงนี่ยาวอีกทีไม่ทัน
ไม่แข่งเลยเนี่ย
เอา
พอเลยหนานเนี้ยพอเลยกูไม่เอาเนี่ย
เอา
ถ้าพี่สอนไม่พลาดก็ไม่ที่โหลแล้วครับ
ตอนต้นพี่สอนโดนวางงานเข้าไปหนึ่งที
แม่งกำลังตามวิสาโดนบอดปั่นนะ
คุณสาพูดเอา
อะไร